และนี่ก็คือเสน่ห์ของพุทธพุทธิชัย ที่ใครๆก็ต้องหลงรัก KakaoTalk ใจดีเนรมิตสถานที่ให้คนรักพุทธมารวมตัวกันอีกครั้งในงาน KakaoTalk FanMeetingWithPUSH Love คันคันมันต้องเกา ขอต้อนรับ 500 ผู้โชคดี ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KakaoTalk และสติกเกอร์สุดมุ้งมิ้ง มาเกาให้หายคันไปกับเรื่องมันๆ ของพุทธพุทธิชัย ตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบัน และตอนนี้ผู้ชายที่ถูกรักจากแฟนคลับนับล้าน พร้อมแล้วที่จะออกมาสร้างความสุขให้กับคนที่เขารัก ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับผู้ชายที่คุณรัก พุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์